อย่างที่อย่างที่คุณเอสบอกผมไม่ได้แคร์ถึงเรื่องตำแหน่ง เราสองคนไม่ได้แคร์เลย นายก นายกหรือว่านายกเราแคร์เรื่องการการกระทำมากกว่า ผลงานมากกว่า ดูแลนักกีฬามากกว่า วงการมากกว่า พัฒนาแล้วมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากกว่าที่ผมเป็นห่วง ก็อยากจะผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นวิเออเป็น wake up call แล้วกันนะภาษาผมเรียก wake up call คือว่าจากนี้ไปท่านสุนทรหรือทีมงานท่านสุนทรเนี่ย ชุดเก่าหรือชุดใหม่ที่เข้ามาก็จะได้มีการบ้านทำมากขึ้น เพราะจากนี้ไปมันไม่มีผมแบบคนนี้ที่คอยคอยเออคอยดูแล คอยดูคอยให้กำลังจริงๆแล้วที่สี่ปีที่ผ่านมาผมกับคุณเอก็ให้กำลังใจมาตลอดนะโดยที่ว่าอยากจะดูว่าเมื่อไหร่และจากนี้ไปอ่ะเผื่อว่าท่านสุนทรหรือทั้งทีมงานจะดูแลหรือว่าฟังพวกนักกีฬาบ้างฟังนักกีฬาบ้างแล้วมีทัวร์นาเมนต์ที่ว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรึกษากันมากขึ้น ปรึกษากันเองนะเดี๋ยวดูได้ให้มันมี ผลประโยชน์หรือคุณประโยชน์ให้กับนักกีฬามากขึ้นที่ถ้าไม่มีนักกีฬาก็ไม่มีพวกท่าน พวกท่านก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักกีฬาพวกนี้ก็มันเหมือนพ่อครัวคุณเหมือนเหมือนเหมือนเปิดร้านอาหารก็ต้องทำอาหารให้อร่อย นั่นคือมีผลงานที่ดีเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอฝากฝังว่าผมนี่เฉยๆมากถือว่าเป็นแรงบวกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณเพชรหรือท่านคุณสุนทรเป็นเนี่ยผมเชื่อว่างานหนักแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างน้อยเนี่ยผมอย่างไหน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 ถ้าท่านนายกสุนทรมีมีเอ่อมีอำนาจทางการเมืองด้วย ผมก็ขออนุญาตเสริมต่อเลยว่าแล้วทำไมถ้าท่านรู้จักท่านผู้ใหญ่ทางการแล้วทำไมไม่ช่วยกันปลดล็อกพรบการพนันด้วยล่ะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากจะช่วยเราจะได้ดำเนินสะดวกหาสปอนเซอร์จะได้ง่ายขึ้น จะได้ไม่เป็นอยู่แบบครึ่งคนครึ่งผีสักทีหมายถึงการพนันด้วยการกีฬาด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากท่านสุนทรด้วย ผมขอขอแสดงความยินดีกับท่านนายกด้วย แล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยไหนๆท่านมี connection เยอะๆก็อยากจะให้ ช่วยกันผ่านพรบการพนันและเราจะได้แบบดำเนินแบบโสภาสถาพรสักทีนะครับผม
หลังหลังจากนี้ผมก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็คือ เราถึงแม้จะจะไม่ชนะในวันนี้ เราก็จะทำเพื่อวงการต่อไป แล้วก็ผมก็จะทำในมุมของผม แล้วก็ทำในในกีฬาที่ผมรักต่อไป
โอเคครับ